เบลล่าเผยรักวิลแฮปปี้ตอบชัดๆ มีแพลนแต่งงานกันหรือยังคู่นี้ สวัสดีค่ะ รายการเล่าข่าวดาราวันนี้ เผยรักแฮปปี้ของเบลล่ารานีและวิลชวิน ทั้งคู่มีแพลนแต่งแล้วหรือยังไปอัปเดตกันค่ะ เรียกว่าเป็นคู่หวานที่แฟนๆ เชียร์กันหนักมากค่ะสำหรับนางเอกสาวสุดฮอตเบลล่ารานีแคมเปญและนักธุรกิจหนุ่มวิลชวินเจียรวนนท์ซึ่งก่อนหน้านี้เพิ่งมีภาพเบลล่าวิลกับหลานชายของเบลล่าค่ะ ซึ่งไปทำกิจกรรมด้วยกัน จนทำให้แฟนๆ อดแซวไม่ได้ว่าเหมือนเป็นโมเมนต์พ่อแม่ลูก ล่าสุดเบลล่าเปิดใจว่า อ๋อวันนั้นก็เป็นวันชิลๆเลยหากิจกรรมทำกัน พร้อมกับน้องเก้น ตั้งแต่เปิดเทอมก็ยังไม่เคยเจอกัน เขาจะยุ่งมากเบลเองก็ยุ่ง แล้วก็วันนั้นเป็นการรวมญาติ วันนั้นก็ไปปั้นดินทำเซรามิก ซึ่งเหมาะกับน้องช่วยในเรื่องสมาธิ ส่วนเราก็เป็นคนที่ชอบทำเวิร์กช็อปพวกนี้อยู่แล้วค่ะ เลยชวนกันไปหมดเลย คนแซวว่าเป็นภาพครอบครัวพ่อแม่ลูกก็ถือเป็นโมเมนต์น่ารักค่ะ ถามว่ารู้สึกยังไงที่เขาแซวไม่ได้รู้สึกยังไงค่ะ แซวว่าคงต้องถึงคิวเบลแต่งแล้วแหละ เพื่อนเราก็เพิ่งเป็นเจ้าบ่าว จะไม่เหลือแล้วเนอะหัวเราะไม่รีบร้อนค่ะ เราก็แสดงความยินดีกับทุกคู่ คิวเราเมื่อไหร่หรอ อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะ แต่ก็ไม่กดดันนะสำหรับตัวเบล วิลเข้ากับหลานได้ดีไหม เข้ากันได้ดีค่ะ คุณวิลมีน้องๆหลานๆเยอะอยู่แล้ว น้องเก้นบอกให้วิลเป็นเจ้าภาพ เหมือนด้วยความที่ผู้ชายเล่นด้วยกัน แล้วถูกคอกัน เขาก็จะเรียกพี่วิวบ่อยหน่อย เราแฮปปี้อยู่แล้ว มันเป็นโมเมนต์ที่เราไปกินข้าวมีคุณแม่ด้วย ความจริงแล้วก็มีน้องลินดาเป็นหลานอีกหนึ่งคนอยู่ใน meeting นั้นก็เป็นบรรยากาศอบอุ่น เรียกพี่หมื่นสายเปย์ได้ไหม ก็ได้ถ้าเอาตามที่เก้นเรียกค่ะ หัวเราะ